ท่านนายกท่านสบต ท่านสทโอ้อบอุ่นครับ นี่คือคู่มวยหญิงครับ ห้าสิบสองกิโลกรัม ห้วยทับทันกับปรางกู่ครับ เพชรดอกจานเทศวาจารย์แสนชัยมุมแดงน้ำเงินนี่คือเพชรจันจ้า เกียรติเมืองปราง จากอำเภอปรางกู ทีมงานของอาจารย์บรรพตวรรณวงศ์ ครูมวยไทยยอดเยี่ยมของศรีสะเกษครับ นั่งจับ นั่งจับ คู่นี้สองพันกับสองร้อย คู่ต่อไปก็เป็นมวยหญิง นีนี่นาคายิมครับ กับหวานเจี๊ยบศิษย์กำนันจำรัด มุมแดงนี่มีอาจารย์สายชนครูชน น้ำเงินนี่อาจารย์บรรพต อาจารย์บรรพตวรรณวงศ์จากปรางกู่ครับป้อนน้ำถอดมงคล กรรมการผู้ตัดสินมันเป็นนรงใจตรงครับ ยกที่หนึ่งครับ นี่ผ่าน กระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์ ไม่ธรรมดานะครับ มาดูว่า เพชรดอกจาน นี่เดินทางหลัง จะขึ้นชั้นเจอรุ่นพี่เพชรจันจ้า ก็ต้องมาดูแหละครับวัดใจใจพี่ใจน้อง มวยทับทันกับปรางกู รุ่นน้องนี่คือมุมแดงครับ คู่ต่อไปมีมี่นาคายิมกับ ทางด้านหวานเจี๊ยบศิษย์กำนันจำรัด นะคู่ต่อไป เออนี่จะโต้จะคืนยังไม่มีจังหวะครับ เพชรดอกจาน เพชรดอกจานเทศบาลจานแสนชัย มุมแดง อ่าจบยก
หลังจากนั้นก็จะเป็นฟ้าเพชรเพชรอภัยกับฮ่องเต้ช่างนายมวยไทยยิมโบวี่
ขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ครับแฟนๆครับ ส่งต่อความสุขกับงานโชว์ในช่วงต่อไป
กับเพชรศิลา นะครับ
จากพวกเราทีมงานเสียงอีสานครับ
นี่นักชกมุมน้ำเงินคู่ต่อไปนี่มารอแล้วหวานเจี๊ยบศิษย์กำนันจำรัด เอายกสองลูกยกสองเพชรดอกจานกับเพชรจันจ้า แม่นี่รุ่นพี่ครับเดินเพชรดอกจานก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ
เพชรดอกจานนี่ เป็นเนี่ยลูกหลานพี่น้องชาวบ้านโคกจานนะครับบ้านโคกจาน เป็นการพบกันระหว่าง
อ้าว เริ่มแล้วครับเอ๊ จังหวะนี้โดนหับครับ มาดูว่า ใจพี่ใจน้องครับ ชกก่อนเดินทางก่อนนี่ก็คือน้ำเงิน
ที่ปลายทาง สู่การแสดงวัฒนธรรม
เอาเร็วลูกเร็วยกสองแล้ว
ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่อารยธรรม
เพชรจันจ้าเกียรติเมืองปรัง
ศรัทธา
ถีบซ้ายหมัดหนึ่งสองสาม
จตุราคา ภูไทย
สี่ เออจังหวะรอบวกเราสวนเหมือนกันครับเพชรดอกจาน
เสมอ
นี่พาเข้าหาเพชรดอกจานเทศบาลจานแสนชัยทีมเชียร์เอฟซีบอกว่าเร็วเร็ว อ้าวจังหวะเดินเข้าหาครับยังไม่ถนัดยังไม่พร้อมเอาเร็วลูกเร็วยกสองแล้ว แม่นี่บวกหมัดครับ มาดูเรียบใน พลิกมาจังหวะนี้ขึ้นซ้ายไปทีหนึ่งครับ โอ้คอยแง่งในคู่หน่อย <laughs> โอ้ยนักมวยบอลเจ้าของสีเสือนั่งหลับ
เพิ่นว่านักมวยเพิ่นว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ ไประหว่างหวานเจี๊ยบกับหวานจ่อยเนี่ยตัวไหนดีกว่าอ่ะ มันจะเปลี่ยนเป็นชื่อหวานจ่อยนะ
ท่านกำนัน ต้อนรับท่านกำนันตำบลห้วยทับทันครับ อย่าป้าไปเจ้าทำมอม มวยผู้ยิ่งมวยผู้ยิ่ง <laughs> ยกที่สามครับเอาความมัน ความมันและก็อาวุธมวยเริ่ม เริ่มแรงนะครับจังหวะแข้งขวาเพชรจันจ้าหมัดหนึ่งสอง เพชรดอกจานคล้องในตีซ้ายไปทีหนึ่ง ซ้ายทีหนึ่งเพชรดอกจาน อ้าวแยกกันลูกแยกก่อน เอาเร็วลูกเร็วครึ่งทางแล้วยกที่สามแล้วครับยกที่สามแล้ว เพชรทั้งคู่ใครคือเพชรแท้ครับ เพชรดอกจานเพชรจันจ้า ยกสามแล้วจังหวะเดินเข้าหาเดินเร็วเดินหน้าเข้าหาหมัดหนึ่งสอง เป็นฝ่ายสื่อเท้าเข้าหาครับเพชรดอกจาน เราคู่ต่อไปเขามานั่งรอแล้ว จังหวะบวกขวาครับ มาดูนี่ยังไงพลิกมาจังหวะนี้ตีซ้ายเติมไปทีหนึ่งเอา เอาเร็วลูกเร็วครึ่งทางแล้ว เอาเร็ว แม่จังหวะเตะขวาแล้วจะคล้องในตีซ้ายมา ขึ้นเข่าขวา ซ้ายอีกทีหนึ่ง หมัดขวามาจบยกที่สาม <laughs> อ้าวคู่ต่อไปก็จะเป็นมวยหญิงครับ ที่บ้านน้องมีถุงวันที่สิบเจ็ด ส่วนวันที่สิบห้านี่ที่ วัดโพสีตำบลโพสีปรางกูครับ เดี๋ยวรายละเอียดคู่มวยจะแจ้งเอามายกที่สี่ครับเพชรดอกจาน กับเพชรจันจ้า ยกที่สี่ละ คิดมากไม่ได้คิดนานก็ไม่ได้ เพราะว่าเข้าโค้งแล้ว เตะบวกขวาครับ แข้งขวาเตะขวาต่อยขวาพลามเดินดงครับ เตะกับหมัดไปพร้อมกัน ยกสี่แล้ว เตะขวา ต่อยขวาขวาเติมอีกทีหนึ่ง เอ้เอ้า โอ้จังหวะเสียเหลี่ยมครับเสียหลักนิดนึงเอ้าสู้ต่อสู้ต่อ เอ้ขวามาขวามาเหมือนกันครับ แข้งขวาเพชรดอกจานโอ้ยแลกมันแล้วครับจังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครแข้งขวา เตะขวา เอาเร็วเร็วเร็วใครใคร โอ้นี่กำลังแลกมันเลยเอาเดินใกล้ๆดูใกล้ๆใกล้ๆออกเลยครับบอกเลย โอ้ยนี่บวกหมัดหนึ่งสองเหมือนกัน แลกหมัดครับเพชรดอกจานกับเพชรจันจ้า ทีมงานของเพชรดอกจานควักมือสับมือให้เดิน เดินหน้าเข้าหาตีขวามา โอ้และเหลี่ยมนี้ครับโดนกดโดนเทครับ จบยกที่สี่ครับ ยกที่ห้ายกสุดท้าย เพชรดอกจาน เพชรจันจ้า ยกสุดท้ายแล้วลูกยกสุดท้าย เพชรดอกจานเดินเข้าหามีขี้ขวาเพชรจันจ้าแข้งซ้ายสกัดมา เดินเข้าหาครับเพชรดอกจานยกที่ห้า จบจากคู่นี้ก็เป็นคู่มวยหญิงอีกคู่หนึ่ง อีกสองคู่เลยต่อเนื่องเลย เออจังหวะฉากลงเต็มครับ โอ้มีรอบวกหมัดหนึ่งสอง ยกสุดท้ายยกที่ห้า เออใส่ รอผลคะแนนครับ อ่า